สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2/3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเริ่มนะคะลงรายละเอียดเนื้อหานะคะ เป็นวันแรกนะคะ ซึ่ง เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ อย่างที่ครูพูดไปคร่าวๆนะคะ ว่าเราจะเรียนกันในภาคเรียนที่2เนี่ยทั้งหมด3หน่วยนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะจาก part ที่แล้วนะคะ ก็เราเรียนไป3หน่วยแล้วในเทอมที่แล้วนะคะ เทอมนี้เราจะเรียนต่ออีก3หน่วยนะคะ ก็ต่อเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่4ก็คือเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่5ก็คือเรื่องของงานและพลังงาน แล้วเราก็จะปิดท้ายนะคะ ได้เรื่องของโลกและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่6นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ ที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะคะ จะมีตัวชี้วัดอยู่ด้วยกันมากมายด้วยกันนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะในเรื่องของการพยากรณ์การเคลื่อนที่นะคะ ของวัตถุที่เป็นผลของแรงลัพธ์ที่เกิดจากการ แรงหลายแรงนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกันนะคะ จากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ แล้วก็เขียนแผนภาพนะคะ แสดงแรงและแรงลัพธ์ที่เกิดจากแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกันนั่นเองนะคะ ออกแรงการ ทดลองนะคะ และทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่อความดันของของเหลวนะคะ วิเคราะห์แรงพยุงและการจมนะคะ การลอยของวัตถุในของเหลวและ จากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ แล้วก็ เขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุในของเหลวนะคะ อธิบายแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์นะคะ จากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ออกแบบการทดลองและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการ อธิบายปัจจัยที่มีผลต่อขนาดของแรงลัพธ์นะคะ เขียนแผนภาพแสดงแรงเสียดทานและแรงอื่นที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ยังมีอีกนะคะ มาต่อกัน นะคะ ตระหนักถึงประโยชน์นะคะของความรู้แรงเสียดทานโดยวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาและเสนอแนะวิธีการลดหรือเพิ่มแรงเสียดทานที่เป็นประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะคะ ออกแบบการทดลองและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายโมเมนต์ของแรงเมื่อวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนและคำนวณโดยใช้สมการ N เท่ากับ F คูณ I นะคะ เปรียบเทียบแรงของสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้าและสนามโน้มถ่วงนะคะทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแต่ละสนามจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ เขียนแผนภาพแสดงแรงแม่เหล็กแรงไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงแม่เหล็กแรงไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในสนามนั้นๆกับระยะห่างจากแหล่งของสนามถึงวัตถุจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะแล้วก็อธิบายและคำนวณอัตราความเร็วและความเร็วของการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยใช้สมการก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t และ v เท่ากับ s ส่วน t โดยมีเวกเตอร์นะคะตรงนี้จากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะแล้วก็ เขียนแผนภาพนะคะแสดงการกระจัดของความเร็วนั่นเองนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามานะคะนักเรียนลงชื่อในห้องแชทไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะลงชื่อให้นะ โอเคนะคะ นะคะมาดูนิยามนะคะและความหมายของคำว่าแรงค่ะเรียน นะคะมาดูคำว่าแรงนะคะ แรงนะคะหรือ เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัว F นะคะ แรงนะคะก็คือเป็นปริมาณนะคะ เป็นปริมาณที่กระทำต่อวัตถุนะคะแล้ววัตถุนั้นนะคะเรียนนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะอาจจะมีการเคลื่อนที่นะคะมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นหรือรูปร่างเนี่ยค่ะเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างเช่นถ้ามีการเคลื่อนที่ก็อย่างเช่นเราออกแรงใช่ไหมคะเข็นรถเข็นใช่ไหมคะเวลาเราเข็นรถเข็นเนี่ยนะคะก็จะเกิดการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะคะ รถเข็นก็จากที่มันอยู่นิ่งนะคะมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นรูปร่างนะคะรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ เราปั้นดินน้ำมันใช่ไหมคะเราออกแรงปั้นดินน้ำมันนะคะดินน้ำมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามที่เรา ปั้นดินน้ำมันนั้นนั่นเองนะคะตรงนี้ก็คือเป็นนิยามของคำว่าแรงนั่นเองนะคะเรียน ต่อนะคะ ซึ่งแรงนะคะเรียนนะคะแรงเนี่ยมันเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะจึงต้องระบุทั้งขนาดและทิศทางนะคะซึ่งเขียนด้วยเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เป็นหัวลูกศรนะคะความยาวนะคะความยาวแทนด้วยขนาดเวกเตอร์หัวลูกศรแทนด้วยทิศทางของเวกเตอร์ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ F คือแรงใช่ไหมคะแต่ถ้ามีหัวลูกศรแบบนี้แสดงด้วยทิศทางนะคะของ ขนาดของหัวลูกศรนั่นเองนะคะซึ่งเวกเตอร์เนี่ยเป็นยังไงค่ะครูยกตัวอย่างง่ายๆจาก A ถึง B A ถึง B นี่คือระยะทางใช่ไหมคะเวลาเราหาระยะทางในการเดินแต่ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ค่ะเป็นการลากจากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดสิ้นสุดเลย แบบนี้เลยค่ะเป็นเส้นตรงนะคะเวกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงส่วนระยะทางเนี่ยอาจจะมีการโค้งงอได้นะคะ นั่นเองนะคะก็คือความแตกต่างของมันนะคะซึ่ง เวกเตอร์เนี่ยจะมีทั้งขนาดและทิศทางนะคะนั่นเองนะคะ พิสิทธิ์ประสุพรามเลขที่22นะคะ โอเคใครเข้ามาแล้วนะคะเปิดกล้องให้ครูด้วยนะคะ กนิสนันเลขที่8โอเคนะคะตรงนี้ เราไปต่อกันนะคะ โอเคนะคะมาดูนะคะแรงอะไรบ้างที่เราต้องรู้จักนะคะแรงเนี่ยเป็นตัวที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะคะเพื่อต้านความพยายามนะคะในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะแรงเนี่ยจะประกอบไปด้วย2ประเภทนะคะเรามาดูนะคะประเภทของแรงแรกก็คือแรงเสียดทานนะคะแรงเสียดทานเนี่ยจะประกอบไปด้วย2ชนิดนะคะชนิดแรกเราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตแรงเสียดทานสถิตหรือภาษาอังกฤษก็คือ static frictional force นะคะหรือตัวย่อก็คือ Fs นะคะ แรงเสียดทานสถิตนะคะก็จะเป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุอยู่นิ่งก็คือมันอยู่นิ่งอะค่ะ อยู่นิ่งปุ๊บแล้วก็กำลังจะเคลื่อนที่ตอนสภาวะที่อยู่นิ่งอยู่ค่ะเรียนนะคะเราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสถิตก็คืออยู่นิ่งๆอะเรียนนะคะไม่มีการเคลื่อนที่ทีนะคะขนาดของแรงนะคะขนาดของแรงเสียดทานสถิตมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อมีแรงกระทำหรือมีค่าที่ว่ากำลังจะเคลื่อนที่ค่ะเรียนนะคะก็คือมีแรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะจนมีค่ามากที่สุดขณะที่วัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่นะคะเราเรียกว่าแรงเสียดทาน สถิตสูงสุดนะคะ ส่วนแรงเสียดทานจลน์นะคะหรือค่า FK นะคะ Kinetic นะคะ Frictional นะคะหรือ FK ตัวนี้เป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะขณะที่วัตถุมันเคลื่อนที่แล้วค่ะเรียนนะคะมันมีการเคลื่อนที่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแรงเสียดทานสถิตอะค่ะมันหยุดนิ่งอยู่แล้วกำลังจะเคลื่อนที่ใช่ไหมคะแต่ถ้าแรงเสียดทานจลน์เนี่ยมันเคลื่อนที่แล้วเหมือนรถที่วิ่งอยู่ ถนนเราเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าแอปเปิลมันอยู่บนต้นเราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตอะไรประมาณนี้ค่ะเรียนนะคะมันยังอยู่นิ่งมันยังเคลื่อนที่เลยนะคะมันอาจจะเคลื่อนที่เมื่อมีลมนะคะพัดอะไรประมาณนี้ค่ะเรียนนะคะ ก็แตกต่างกันนะคะนักเรียนต้องแยกให้ถูกว่าไหนคือแรงเสียดทานสถิตอันไหนคือแรงเสียดทานจลน์นะคะ ก็แรงเสียดทานจลน์เป็นแรงเสียดทานที่พยายามต้านการเคลื่อนที่ของธรรมชาตินะคะของแรงเสียดทานจลน์แล้วก็จะมีทิศตรงกันข้ามนะคะกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะคะหรือหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ นะคะซึ่ง ค่าที่เราใช้หานะคะแรงเสียดทานสถิตสูงสุดมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ Fs max แล้วก็แรงเสียดทานจลน์มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะแล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะคะ Fs คือสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิตนะคะแล้วก็ MK คือสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานจลน์นั่นเองและ N ก็คือนะคะค่าเป็นค่าของแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะคะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ ใน PowerPoint นะคะครูจะค้างไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะนักเรียนหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ หน่วยแรกนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่4ค่ะ แรงและการเคลื่อนที่ค่ะ จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นเด็กที่เล่นฟุตบอลอยู่ใช่ไหมคะ นะคะนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าฟุตบอลเนี่ยนะคะเป็นกีฬาประเภททีมนะคะที่เขาใช้ลูกฟุตบอลเล่นนะคะในสนามนะคะก็คือเป็นสนามหญ้าใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะแบ่งผู้เล่นเนี่ยออกเป็น2ทีมนะคะทีมละ11คนซึ่งกีฬาฟุตบอลก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมนะคะมากที่สุดในโลกค่ะมันเกี่ยวข้องกับแรงและการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะแน่นอนเวลาเราเล่นใช่ไหมคะเขาก็จะออกแรงใช่ไหมคะเราจะใช้กลยุทธ์ในการเล่นและก็ประสานงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ นะคะธเนศพงษ์เข้ามาใช่ไหม เราขอดูหน้าหน่อยดิยังไม่ได้แก้ของครูเลย เมื่อไหร่จะแก้ครับ นายธเนศพงษ์ไม่เปิดกล้องด้วยนะ อัศมาก็เข้ามาแล้วใช่ไหมทำไมอัศมาไม่รายงานครู โอเคนะครับ
ก็เบิกคุณครูก็เบิกคุณครูสอนอยู่
ครับลงชื่อในห้องแชทก็ได้ครับโอเคนะครับไม่เป็นไรครูเห็นแล้วโอเคครูเช็คให้แล้วนะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะนักเรียนรบกวนลงชื่อลงในห้องแชทนะคะเพราะบางทีครูก็ไม่ทันเห็นไม่ทันดูนะคะ ครูจะได้เช็คชื่อให้นักเรียนนะคะมาต่อกันนะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะเป็นทักษะนะคะที่จำเป็นในการเตะฟุตบอลนะคะมีอยู่ด้วยกัน3ทักษะซึ่งเกี่ยวข้องกับแรงนะคะ อันแรกคือทักษะการเลี้ยงลูกใช่ไหมคะถ้านักเรียน เก่งในเรื่องของการเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะเราเนี่ยจะใช้นะคะใช้เท้าสัมผัสลูกฟุตบอลด้วยแรงที่เพียงพอนะคะในการทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ยนะคะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะคะเราออกแรงนะคะแต่ว่าเราออกแรงเยอะไหมเราออกแรงไม่เยอะก็คือแรงเนี่ยไม่มากเพื่อที่ว่าไม่ให้ลูกฟุตบอลเนี่ยออกห่างจากตัวผู้เล่นเนี่ยมากเกินไปนะคะก็คืออยู่ในขอบเขตจำกัดนะคะที่เราเล่นนั่นเองนะคะทักษะตัวที่2ก็คือการส่งบอลใช่ไหมคะเวลานักเรียนส่งบอลเนี่ยเราจะเตะลูกฟุตบอลไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะให้แม่นยำที่สุดอันนี้ก็คือต้องใช้ทักษะเช่นเดียวกันนะคะและทักษะที่3ก็คือการยิงประตูใช่ไหมคะเวลาเราเตะลูกฟุตบอลให้เข้าประตูเราก็ใช้อะไรคะการแตะเท้านะคะในการเตะลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าข้างในนะคะเพื่อให้ ลูกฟุตบอลเนี่ยนะคะเข้าประตูได้นั่นเองนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะคะก็เกิดเป็นแรงนะคะแรงและการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ นะคะเรามาดูต่อนะคะในหนังสือของนักเรียนนะคะนิยามของคำว่าแรงเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุนะคะแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลใช่ไหมคะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอาจจะหยุดนิ่งเหมือนเดิมหรืออาจจะเกิดการเคลื่อนที่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับแรงที่มีกระทำต่อวัตถุนะคะ แรงนั้นอาจจะเป็นแรงดึง นะคะแรงผลักหรือแรงพยุงหรือแม้กระทั่งแรงโน้มถ่วงซึ่งครูก็ให้นักเรียนดูคลิปไปแล้วในเรื่องของแรงโน้มถ่วงก็คือ อย่างเช่นของตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมคะเราเรียกว่าแรงโน้มถ่วง แอปเปิลตกจากต้นลงสู่พื้นเราเรียกว่า แรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะซึ่งแรงต่างๆเหล่านี้ค่ะเรียน จะมีผลนะคะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้านักเรียนเห็นนักปั่นจักรยานใช่ไหมคะนักปั่นเนี่ยจำเป็นต้องออกแรงปั่นเพื่อให้จักรยานเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะแน่นอนว่าวัตถุก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะขึ้นอยู่กับขนาดและทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุใช่ไหมคะเพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะคะแรงนะคะตัวนี้นะคะหรือ force นะคะก็คือตัว F แล้วก็มีเวกเตอร์ข้างบนนะคะเป็นปริมาณที่กระทำต่อวัตถุนะคะและทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดของแรงแทนด้วยตัว F นะคะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่างในนี้นะคะของนักเรียนนะคะในหนังสือนักเรียนก็ชัดเจนอยู่แล้ว ก็อย่างเช่นเราเข็นรถใช่ไหมคะเวลาเราไปห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะเราก็ออกแรงเข็นรถนะคะ ที่จอดนิ่งอยู่ใช่ไหมคะ ตอนที่มันจอดนิ่งเราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตแต่พอเริ่มเข็นมีการเคลื่อนที่นะคะก็จะเกิดแรงเสียดทานจลน์เกิดขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูนะคะรับฟุตบอล ตอนที่ลูกฟุตบอลมาเรียนเมื่อกี้นะคะฟุตบอลลูกฟุตบอลมันเกิดการเคลื่อนที่เราเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์แต่พอ ผู้รักษาประตูรับลูกฟุตบอลลูกฟุตบอลเป็นไงหยุดนิ่งหยุดนิ่งเราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตนะคะเกิดการหยุดนิ่งเกิดขึ้นนะคะแรงมันจะแตกต่างกันอันนี้จากสถิตไปจลน์อันนี้จากจลน์ไปสถิตนะคะ อันที่3นะคะนักฟุตบอลออกแรงเตะลูกฟุตบอลให้เคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่ต้องการนะคะอันนี้แล้วก็สุดท้าย นะคะก็คือออกแรงปั้นดินน้ำมันก็คือขนาดของแรงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามที่เราต้องการนะคะ ต่อไปค่ะ 1.1 นะคะแรงรับนะคะแรงรับก็คือผลรวมของแรงนะคะที่กระทำต่อวัตถุนะคะก็คือเอาแรงมาบวกกันนะคะอย่างเช่นแรง F1 แรง F2 และ F3 นะคะ มาบวกกันนะคะซึ่งก็หาได้จากผลคูณของมวล นะคะกับความเร่งนะคะก็จะเขียนได้เป็นสูตรนะคะที่ใช้ในการคำนวณก็คือแรงรับตัวนี้ก็คือ F นะคะ จะเท่ากับมวลคือตัว M คูณด้วยตัว A คือความเร่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว เรียนรอครูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ